หนี้ครัวเรือนเนี่ยขยับลงมาอยู่ที่
ครับ
แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เองก็ถือว่าน้อย
อืมอืมอืมมันควรขยับมากกว่านี้
นะครับ มันควรที่จะต้องขยับมากกว่านี้และควรจะต้องมีนโยบายการบริหารจัดการโดยเฉพาะมันเป็นสองขาด้วยกันนะฮะขาแรกเนี่ยก็อยู่ในขาของธนาคารแห่งประเทศไทย
ครับ อืม ครับ
อย่างที่เราบ่นๆนะ
อืม
ลดดอกเบี้ยมันลดทิปหรือเปล่าอีกโครงการที่มีอยู่เราสู้ด้วยกันเนี่ยมันเป็นโครงการแบบหลายคนเริ่มที่จะวิพากษ์วิจารณ์ว่ามันครึ่งครึ่งกลางๆคือลูกค้าชั้นดีที่มีศักยภาพเข้าไม่ได้
อา อา อันนี้คือคุณสู้เราช่วย
คุณสู้เราช่วยนะฮะอ่าอันเนี้ยหรือมีการแม้จะมีการปรับเกณฑ์แล้วเนี่ยก็รู้สึกว่าเอ๊ะคนเข้าโครงการน้อยนะครับหรือว่าไอ้ตัวเงื่อนไขต่างๆที่ออกแบบมาเนี่ยมันทำให้คนบางประเภทเท่านั้นที่เป็นหนี้อยู่สามารถเข้าไป
ครับ เออ ครับ อืม
บริหารจัดการหนี้สินได้หรือไม่
ครับ
นะครับกับอีกด้านหนึ่งอันนี้คือด้านการเงินด้านธนาคารแห่งประเทศไทยเป็นโครงการควบคู่กับกระทรวงการคลังอีกด้านหนึ่งก็คือการเติบโตทางเศรษฐกิจ
อืม ครับ
ตัวนี้เท่านั้นแหละครับที่มันจะทำให้ประชาชนมีรายได้มากพอเพื่อที่จะมาใช้หนี้ใช้สิทธิ์ได้
อืม อืม อืม
นะฮะและเงื่อนไขเงื่อนไขหนึ่งผมคิดว่า เรื่องของเครดิตบูโรมันจะต้องมีการปรับฐานวิธีคิดนะครับในเรื่องของการเอ่อเอาคนมาอยู่จะล้างนะครับจะบริหารจัดการยังไงนะฮะเพื่อให้สัดส่วนเปอร์เซ็นต์
อืม ครับ อืมอืม อืม
มันลดลง
ครับ
นะครับเพื่อที่จะทำให้ตลาดมีความคล่องตัวแล้วก็เปิดโอกาสให้กลุ่มบางกลุ่มเนี่ยสามารถที่จะเข้าเข้าสู่สินเชื่อ
อืม ครับ
นะครับเพื่อประกอบกิจการทางเศรษฐกิจได้อีกรอบหนึ่งอันนี้ทางเครดิตบูโรเองก็พูดเหมือนกัน
อา
ว่ากฎเกณฑ์ต่างๆที่ใช้อยู่ในปัจจุบันมันออกมาเมื่อ
ครับ
หลายหลายปีก่อนแล้ว
นานนานแล้วหลายปี
แล้วเขาบอกว่าหลายท่านที่เคยคิดเรื่องพวกนี้เหล่านี้ก็ไปกันหมดแล้วนะฮะ
ครับ อุ๊ยควรปรับแก้ได้แล้วอืมๆครับ
เพราะฉะนั้นสถานการณ์มันเปลี่ยนมันก็ควรจะต้องมีการปรับแก้ตรงนี้ด้วย
ก็ แซวๆกันนะฮะ โครงการคุณสู้เราช่วย แต่ว่าอย่างลูกค้าชั้นดีพยายามที่จะสู้ทุกเดือน <chuckles> แต่บางทีก็ไม่ได้รับการช่วยเหลือด้วย
ก็ก็ก็ไม่ได้มีความช่วยเหลือใดๆถูกไหมฮะ
<chuckles> พยายามจ่ายให้มันตรงทุกเดือนนะ รักษาเครดิตของตัวเองแต่ปรากฏว่า
อ่า
โอ้โฮ มันก็เหนื่อยจริงๆนะในการสู้แต่ละเดือน
นะฮะ นะซึ่งจริงๆประโยชน์สำหรับคนที่เป็นลูกค้าชั้นดีเนี่ยมันควรได้รับประโยชน์จากการลดดอกเบี้ย
ครับ
นะครับก็คือการลดดอกเบี้ยนโยบายเนี่ยนะครับเออมันจะต้องลดตามไกด์ไลน์จริงไหมธนาคารประเทศไทยกำชับธนาคารต่างๆเนี่ยให้ทำการ
อื มๆๆ ครับ
ลดดอกเบี้ย
อืม
นะครับธนาคารแห่งประเทศไทยพูดแค่ว่าจะลดไปก็เท่านั้นเพราะธนาคารพาณิชย์ก็จะไม่ปล่อยอยู่ดีอันนี้ไม่เกี่ยว
อา ครับ
มันคือสำหรับลูกค้าใหม่นะครับแต่สำหรับลูกค้าเดิมเนี่ย
อืม อืม
นะฮะซึ่งหลายคนเนี่ยเริ่มเข้าสู่สภาวะที่จะติดแล้วเนี่ย
ครับ
คุณลองคิดดูว่าถ้าคุณสามารถที่จะไปกำชับและขอความร่วมมือกับธนาคารพาณิชย์ให้
อืม
ซึ่งกำไรก็มหาศาลอยู่แล้วเนี่ยนะครับ
ใช่ครับ
ลดดอกเบี้ยลงมาให้เป็นไปตามไกด์ไลน์ที่ได้วางเอาไว้เนี่ยตรงนี้มันจะส่งผลให้คนที่เป็นลูกค้าชั้นดีและอยู่ในระบบชำระเงินได้เนี่ย
อืม ครับ อา อา
ผ่อนหนักเป็นเบา
ครับ
แล้วก็มีเงินเหลือที่จะเข้ามาบริโภคหรือทำเข้ามาอาชีพนะครับทำการลงทุนในระบบเศรษฐกิจคือมันไม่ใช่ทั้งหมด
ใช่ ครับ อือๆๆ
เดี๋ยวหลายคนบอกว่าลดดอกเบี้ยมันจะแก้ปัญหาทั้งหมดเลยไม่ใช่แต่มันจะช่วยได้
ครับ ครับ
นะครับมันจะช่วยได้ในขณะที่สำหรับคนที่เป็นหนี้ครัวเรือนอะไรต่างๆมันก็
อืมครับ อา
ต้องการโครงการนะครับอื่นๆนะครับเพื่อที่จะให้คนเนี่ยหลุดจากสภาวะความเป็นหนี้ให้ได้
ครับ อา
เร็วที่สุดเท่า
ครับ